เตรียมเลี้ยงเพลพระคุณเจ้า
บริษัทเก่าแล้ว
แม่ก็เคยไปนี่ล่ะ ไป
หัวหน้าเก่า หัวหน้าเก่าเพิ่น แม่นบ่คุณนาย
แล้วเก็บใส่เพิ่นประสานหากันแล้วเก็บใส่เนี่ย
อันนี้เพิ่นเอาไปให้นั่นเพิ่นจะไปหมู
อาจารย์ยังขึ้นรับจ้างกันยายเฒ่านอนเฝ้าอันเยี่ยมไห้มือละบาทนะละ30 บาทจะเล่นสูตรให้
มือละบาท
แล้วบาทเจ้านอนแล้ว
มีมือละบาทมีแต่พระจะได้จ้างไหม
ตารางก็ไปยี่สิ
ละบาท
แค่ถึงมือละบาทได้มือละหา
ในเรียนนึกว่าจะเจ้า30 บาท
แล้วนอนที่เนี่ยสิบ้าน
แล้วไม่บอก เด็กก่อนนอนเงี้ยเพิ่น นอนผู้เดียว หลานก็มานอนอยู่จับมือสามมือ ไปถามเขาว่าติดกับสิบเจ็ดแต่ก็ว่าถามมาจากไปเขาก็รู้ว่าเจ้าบ้านเขาบอกคนที่คนที่บ้าน
ตั้งกันไปแล้วว่าบอกผู้ใดไหม
ไปบ่ไปเนี่ย
ไปซื่อๆนี่ไหม ไปคือไปหน้านี่ไหม
มาอยู่กับเรานะกินน้ำมาวัดที่ดี
พระ
เขียวนั่นเด้มาคุ้มถามนี่กูถามมันเป็นยังไงเลย พี่นี่ดูว่าไปเห็นกินมาวัดสี่หามือมันเป็นไงก็ไปเที่ยวแล้ววางอยู่ไปเที่ยวแต่นี่มาตัวกูเด้อมาแต่มานี่เที่ยวไปคุ้มสอยไปเยี่ยมนี่เที่ยว
เราไปยืนถามเนาะเพื่อนก็ยังเรียนเห็นหน้าวัดนู่น
ที่หา
ถามก็มีอะไร
เออเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวของ
ย่าเสียมยังนะย่าเสียมยังอ่ะนะ
กินหนัง
ยังมาซิมกันไหนเลย
เนี่ยติดกันยังบ่รู้เนาะเขายังเด็กยังบ่รู้เนาะ
อืม
เอามาตับเด้อตำแม่
นี่ผู้มียาดมแนวดม
เอา
แม่จะวิ่ง
คุณแม่วิน
อยู่ในกระตา
บ่ได้เอาใส่
นั่นยาดมมา
มัน
ไหน
มันเริ่มสิติ่งเคียงบ่ได้แล้วเอาแนวไม่เพิ่นดมนะ
โทรศัพท์นั่นแหละอยู่หั่น
นั่น
บอกไปเอาเพื่อนเจ้ายังไม่บอกข่อยบอกเพื่อนหลายคนวิ่งหัวกระเซ้าว่าซั่นว่า
เป็นเอาสมุนไพรบ่ดูแม่
เอาสมุนไพรเอาอยู่
ตา
เขียวเขียวคือเทียบเอาใส่
เบิ่ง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 มีโทรศัพท์อยู่หั่นล่ะได้นั่นล่ะ
แม่เรามีโทรศัพท์
แต่ว่ามันเป็นยาท่าได้ยาดม
เออนั่นล่ะ
ไปอันนั้นยาท่าสิ
นั่นน่ะเอายาดมมานำ
แบบเดียวกัน
นี่อันนี้เอานวด
อันนี้บอก
เอามาสามอย่างเลย
นั่นอ้วนอะไรเป็นยาท่า
ยาท่าละ
นวดใช้ท่าในท้องแม่เอาใส่ได้หลาย
ได้หลายหนาวเด้นี่แหละหนูซื้อที่แรกถ้าแล้วหนูก็นอนในห้องแอร์เนาะ นี่ยังหนาวเนี่ยใช่ละผ่าก็เจ้าหนาว ถ้ายาเขียว
ตำมะฮุ่งบ่
โอ้ตำมะขาม
เอาตัวเดี๋ยวไปไปตัวเล็กๆ
เป็น
เป็นหนาพระอาจารย์เราขอได้เด้อนี่
เอาแม่
ตาที่ใจได้บอกอยู่เฮียนมันตกแตกแม่
ของอยู่วัดบ่ได้ใส่บ่
แม่นั่นเด็
โอ้เอาแม่เอาแม่
รับปากแล้ว
เอาแม่กันมันห่างแล้วตู้เย็นห่างแล้วเนาะ
มันตกแตกมันถือ เมื่อ
เอามาปาดแล้วบัดนี้บอกว่าแล้วบอกไม่เห็น
เออเดี๋ยวกินแป๊บนึง
บ่ทันเห็นอยู่
เราสิมาเตรียมเฮ็ดบ้านปลูกเงินเพิ่นเฮ็ดเฮียนเพิ่น
แจกเงินมาไป
เพิ่นไปแจกมาแล้วเจ้า
มันวิ่นติแม่ อืม วิ่นนี่คุณหมอ คุณแม่หมอสาเหตุจากหยังอันวิ่นนี่
แม่หมอไอ้นี่เป็นประจำเพื่อเอ็นเซนมันเค็งแม่เจ้าค่ะ
<laughs> ที่ อ๋อ
นั่งห้อยนี่ผู้หมู่เขาเจ้าเฮ็ดเอาว่าจันว่าจะไปนั่งเฮ็ดห้อยเขานั่งบ่ได้นอนบ่หลับ
ไปเข่งเนี่ย นั่งอัดสามอัดตีกันไปสาม มันบ่ได้นั่งดีมันหลายเลย
หันใจยาวๆได้ไหม หันใจลึกๆมันสิคอยคลายเส้นคลายเอ็นเฮา
ไปนั่งก็ได้ไปได้ตูนแล้วไปถึงสั้นสอง บ่ได้พยายามให้เขาพวกที่ร่วมกับเพื่อนเขาให้นั่ง
ได้ออกบ่บัดนี้ได้ออกบ่
มันเป็นนักโทษดีเด่นให้ผู้นำไป บอกประวัติไปว่า
มันจะได้ออก
เป็นยังไงเป็นยังไง
จะได้ออกมาท่านบุญเฮาบ่ซั่นดอก
ท่านเพิ่นนั่น ที่กรอกข้อมูลไปเมื่อวานนี้ขึ้นไปก็อาจจะลดโทษลงมาสินะ
วันสำคัญ
อืม
เพิ่นเลยเอา เลยบอกว่าเอา ผู้นำไปนำ
อืม
สัมผัสนะว่าในสมนี่เป็นคนยังไงยังไง มันนั่งมีเสาเดี๋ยวเลย เอาบอกว่าคุณเนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปกับว่าแล้วว่าเห็นเนี่ย
เป็นได้ไหม
อันนี้หน่อยตัว
เจ้
จากวงป่าว่าได้
ดับรถบ่แม่ไปหา
ท่านได้ไปจักเทื่ออยู่
นี่มันเป็นยาพวกเป็นความดันแท้แน่นอน
เราเป็นความดันอยู่แล้วเจ้าค่ะ
นั่นน่ะเป็นความดันได้แม่นี่ ได้กินยาไป
ได้กินหลายปีแล้ว
เออนั่นน่ะ กิน
มาลดเขาต้องไปเพิ่มยาอีก
นั่นไปยาความดันเลยไปหาหมอความดันเลย ความดันนี่อันตรายเด้ความดัน
เขาก็ไม่กินเต็มเพชรแท้เพราะยังเนี่ย
เออ เออ
มีแนวตัดยาพร้อมตัด
แผนกล้างห้องน้ำ โอ้ ก็ได้มาเอาบุญล้างห้องน้ำคักแท้ มี แนวอั้นบ่มีแนวอั้นส้วมไว้บ่
บ่ล่าง
แม่มันมีจั่งซั้นอยู่บ่
เมียทายกับว่า
คนคือขี้คร้านล้างกันเนาะ เอ้ย แต่ว่าล้มหัวแตกเล็กน้อย เอ้ย มันเป็นหยังกันเดี๋ยวนี้เฮ้อ มัน ห้องน้ำมันอันนั้นบ่มันอันมิดชิดมันหยังบ่มันดีบ่ ปิด
ไปจ้า
ไหลถิ่มซ่านบ่
เขาก็ แม่นอยู่
ก็เที่ยคนเขาหลายๆมันเป็นจั่งใด
บ่ทาง บ่ทางข่อย
นี่อะไรข่อยสิมันไหลได้ดีห้านั่งออกห้านั่งอ่านบัตรตัวทางโน้นบ่ตัวทางข่อย
เออ
เลยไหลบ่ค่อยดี
เขาจะเรียกดีอยู่ จะมาเขาห้อง
แม่น
จะมาเขาห้องน้ำมองบ่สะอาดนำ
เออ ไปเบิ่งทางทาสีต่อ ทาสีขาว สีขาว มันย่อยใส่กันบ่ แม่จ้าคือส่งออกแท้สิแล้วนี่ เอาอันเอวขาตั้งแต่ได้ใส่ได้ท่าเป็น แม่จ้า เอวขาตั้งแต่ได้ท่าบ่ ตั้งแต่ท่าน้ำบ่กัน
ท่าเยอะมาก
เฮ้ยสู้คู่ซะกันเนี่ยเห็นหน้ากันทุกมื้ออยู่
ข้างก็พอได้นิดหน่อย
มันเฮาจะซื้อบ่กัดกันดอก
หยุดหยุดหยุด
สองถังได้ไงสอ สองถังเอามาใหม่ แต่ว่าถังน้อยสองถัง ร่วมกันเป็นสามถังนะถังแบบนี้ถังหนึ่งแล้วก็ถังน้อยอีกสองถัง
เอามาแล้ว
เออถังใหญ่มาแล้ว
ถังสามถัง
แอมย่อมสีมึงเนี่ย
แล้วดูจะกวนกันดูกันดีๆดู มันแฉนบ่พ่อใหญ่เอ
แขนครับบ่ได้ใส่น้ำครับ
เป็นแขนนะครับ
ฮะ
ถ้ารอบเดียว
ถ้ารอบเดียวเลยบ่ใส่น้ำ
แม่มันบ่เปียงบ่ <laughs>
มันใส่น้ำเที่ยวแรกกันมันบ่จับแหม
ติ โอ้ติ
อาจารย์ ถ้ากันท่ามาแล้วมันจาง
อ๋อ
นั่น พวกผมได้ซ้ำกันมาใหม่
เอามันสาเหตุที่บ่จับเป็นหยังหึ
ฮะ
มันเป็นนำหยัง
จักหมู่ถามมัน <laughs> ใหญ่สอว่ากันท่าเที่ยวแรกเนาะใหญ่เนาะเอาน้ำใส่ จางเลยแหม
มันเป็นนำหยังไงสอ โอ้ ติ
เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องใส่น้ำพอนะ
อืม มันนั่นลืบมันเข้าไป มันน้ำลืบอันร้อยอันนั้น มันคนละสียังไคเลยเนาะมันสิได้รู้จักว่ามัน ทาแล้ว สีขาวคือกันมันเนาะ เอาแม่ปล่อยไฟ นี่เป็นลูกมือหำน้อยบ่ <laughs>
ผมย้ายแล้วมันมาได้เลย นี่เก็บ นี่เลยน้ำขอบน้ำวง
เก็บอันขอบๆอันวงธรรมจักร ว่าแต่อย่าให้มันอันแปดเหียใส่กัน
ผมนี่นั่นเด็กขาวๆ
นั่นแหล้วอย่ามันเหีย <laughs>
เด็กฝึกงานครับเด็กฝึกงาน
แล้วเห็นตะกูบัวกันอยู่หันเพิ่นบ่ได้จักหมอ
โอ้มือละหมอเลย สองมือหมอ
หม้อรุ่นไหนหม้อรุ่นหามสองบ่
เออหมอใหญ่นะครับหมอ
<laughs> หม้อใหญ่ๆดิ
โอ้ย
หมอต้มซ้ำเลย
ตะกี้ ผมกินนั่นหมอเบอร์30มื้อละ4
ซื้อหม้อ
กินห้า กินละมื้อละ6คน7คน
นะครับ
กินแล้วมัน
เอาทุกมื้อเนี่ยนั่นก็ได้
กันยันเมาๆมื้อนี้ก็เราเท้าใส่พร้อม
กิน กิน กินแล้วมันคอแห้ง แม่นบ่ปล่อยไฟ
บ่แห้งแล้วครับผม
โอ้ยหวานหวานคอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย กินน้ำ
แล้วมันเป็นจั่งใดบัดนี้
เมา
มันคือม้าบ่
บ่คือ
แห้งกินได้อยากนอน
มันเป็นจั่งใดมันม่วนไปหน้าบ่รึจั่งใด
ยิ่งกินนี่อย่างนอนนะครับ
พวก แน่กินเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
รับเหรอรับยาว
คืออั่นไปนำสังคมเขาเจ้ากินก็กินไปซื่อติ
กินไม่แสบมาเลยครับ
มันก็ส่ำกินอัน
น้ำ
น้ำอัน
ธรรมดาโคกธรรมดา
น้ำตาลสดเด้อล่ะมันก็ส่ำกินส่ำนั้นเด้อ
ผมใส่น้ำตาลสดกับบ๊วย กับอะไรแค่
ยังว่ามันก็บ่แซ่บบ่
แสบใส่ผสมนั่นผสมนี่ผสม น้ำสตรอเบอรี่เนี่ย
อืม
หากินขนม
ทั้งไตเดี๋ยวพญาพันลงท่าไปนี่
บ้านท่าอยู่ครับ
บ่
แต่เขาจะนั่งมาเก็บครับ
โอ้
เทียมนักคน
โอ้เฮาเอาคาง
ครับผม
ธรรมจักรนี่ซื่อ
ต้องมาจากไปแล้วกัน ตรงนี้ทอดครับ
มากินแง่ข้าม
เอ้า นี่ทางนี้บ่รอดแบบนี้
ปิดแต่พ่อวะ พญาพร สองทาง
มันก็เปลือง
ที่
นี่ เอเอาหน่อย มันก็เปลือง ได้ลองสีขาว
ที่ ผู้ใดเขียนชื่อคนเป็นบัดนี้ เขียนชื่อผู้กัน ไม่เขียนชื่อเจ้าภาพเขาเจ้ามือละช่องมือละช่องไป
นี่พี่น้องครับ
ไม่พอคู่คือเก่าบ่
ผมเขียนเป็นตัวคืออ่านบ่
ผมเขียนเป็นอยู่เนี่ยแต่ผมเขียน ต้องเขียน
มันต้องรอเวลาแบบว่าเขียนได้อยู่แต่ว่าบ่ทันงาม แม่นบ่
ของผมเขียนแต่ผมกลมผมเขียนได้อยู่
อ๋อ
ผมเขียนเป็นเหลี่ยมมาได้ผู้กันเหลี่ยมมาได้
อ๋อ
ของพ่อครูมันเป็น ผู้กันเป็นแบนๆจ้ะเขาเขียนตัวของผมเขียนได้อยู่ตัวหนังสือคือกันเลยเดี๋ยวผมก็ต้องไปงานกลมๆผมเขียนได้
แต่ก็ตัวหนังสืองามเหมือนกัน
ตัวหนังสืองามคือกัน
เอาก็พญาพรน่ะไม่เขียนแล้วเนาะ
แต่ของผมผู้กันมันต้อง
แก๊สเลยครับ
ฮะ
แดงแก๊สเลย
แดงได้บ่
เอาคือว่าผสม
เรียบร้อยไปโอเคไป
อยู่ที่ตัวเขาเห็นนิ่งทาง
อ๋อ
ผมไม่ยางมาผมวิ่งผมยาง
เออยางมา
ผมยางไปเอาน้ำไปเห็นตอนฉันจะไปหาอยู่มาหาไปจาก
ยืดเส้นยืดสายตัวเนาะมาย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปไป ทางนี้พ่น หงสีแดง เพื่อสีลง สีทอง สายนี่คนที่มาเตะ ง่ายก่อน ลูกน้องเห็นบ่แล้วบ่
โอ้ยบ่พอแล้วคนไม่
มันแซ่มันบ่ย้ายหม่องอ่ะ เออ
กดแซ่เลย
มันบ่แล้ว มันบ่พอเป็นแล้ว คันจังซั่น อ๋อ สิมีสีทองนำก้นอยู่ดอก สวยงาม สวยงาม